สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้ค่ะ Toyota Vios ค่ะ ลูกค้า หนึ่งจุด ห้า อี ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ มันบอกเลยรถคันนี้ไมล์น้อยมากๆค่ะ แค่ เก้าหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ตอนนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มอยู่ที่นะคะ เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ที่สาขาหนึ่งเนาะ อ่า บริษัทเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ลูกค้าตั้งแต่ แปดโมงครึ่งค่ะ ถึง ห้าโมงครึ่งทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ลูกค้า เครดิตดีนะคะ ออกรถนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทเลยนะคะ และมีประกันนะคะ warranty หลังการขายนะ ให้อีกหนึ่งเดือนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดค่ะ ลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มแจ้งให้ทราบเลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ หรือพนักงานบริษัทนะคะ ลูกค้าก็อนุมัตินะคะ ภายใน สาม ชั่วโมงได้เลยนะคะ คนที่มีรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะ หรือนะคะ คนที่มีประวัติแบ็คลิสต์ก็ปรึกษาเรานะคะ ลูกค้าเป็นตาเป็นไปตามเงื่อนไขบริษัทกำหนดก็สามารถออกได้เลยนะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นบอดี้สีบรอนซ์เงินค่ะ ออกแบบนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขานะคะ ลูกค้ายังไม่พอยังติดสเกิร์ตมาด้วยค่ะ และมีไฟตัดหมอกมาให้เราด้วยนะคะ ในส่วนของไฟค่ะ ไฟก็จะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ รถคันนี้มันบอกเลยสวยมากๆนะคะ ไมล์ก็น้อยมาอยู่แค่ เก้าหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ในส่วนของยางก็ได้ได้ก็จะได้ยางปีใหม่ค่ะ แม็กนะคะ แท้จากโรงงานเลยนะคะ ใช้กันยาวๆค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของนี่ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ นี่เลยมาพร้อมกับกระจกเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าแหม่มบอกเลยรถเรานะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถเรานะคะ สวยทุกคันคัดทุกคันนะคะ ลูกค้าในส่วนเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูในส่วนของไฟค่ะ ไฟก็จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ รถคันนี้นะคะ มีตาสัญลักษณ์ของตัว E มาให้เรียบร้อยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ลูกค้ายังได้เขาเรียกว่าอะไรเซ็นเซอร์มาให้เราอีก สอง จุดนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดสำหรับภายในรถกันค่ะ รายละเอียดค่ะ ลูกค้าภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าสีดำนะคะ ตัดนี่เลยคอนโซลของเขาสีสวยด้วยนะคะ เหมือนแบบออกสีเหลื่อมๆทองนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ลูกค้า นะคะ ในส่วนของเบาะเหมือนกันเลยเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ มันบอกก่อนเลยข้อดีของเบาะผ้าข้อดีของเบาะผ้านะคะ ลูกค้าก็คือตากแดดไว้นะคะ เอารถตากแดดไว้ก็ไม่ร้อนนะคะ ลูกค้านี่เลยยังไม่พอค่ะ ยังมีเขาเรียกว่าอะไรคะอ่าด้ายตัดนะคะ ในส่วนของนี้มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเบาะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะรถคันนี้ค่ะ ลูกค้าแอร์ก็ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ นี่เลย ซี ดี ยู เอส บี พร้อมนะคะ ลูกค้าภายในของเขานะคะ ลูกค้ากระจกนี่เลยค่ะ ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของนะคะ ผู้โดยสารกันบ้างค่ะ รายละเอียดสำหรับผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะ ภายในของเขาดูสะอาดสะอ้านนะคะ และมีวิธีวางแก้วให้เราด้วยนะคะ เป็นเบาะผ้าลายตารางแบบนี้เลยนะคะ มีผ้ายางให้เราเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าภายในของเขาดูกว้างมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันค่ะ เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มจะบอกเลยว่า Vios นะคะ มีที่เก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวดูให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตของเขาทุกตัวก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์ได้ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ รถคันนี้นะคะ นี่เลยในส่วนของยางอะไหล่ก็ยังไม่เคยลงพื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะคะ นี่เลยถุงเครื่องมือก็ยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคานทั้งสองข้างนะคะ ลูกค้าก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะแห้งสนิทค่ะ น้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ยังเป็นอ่าเป็น Duo วี วี ที ไอ แล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะสังให้ดูเลยสังเกตให้ดูนะคะน็อตของเขาทุกตัวค่ะ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะรถเรานะคะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ลูกค้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลย เบอร์แหม่มค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ หรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะสำหรับนะคะรถ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบแปด ไมล์ เก้าหมื่น นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าแหม่มแจ้งให้ทราบเลยว่าออกได้ทุกอาชีพนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลย สวัสดีค่ะ